สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวกล่องรุ่น SHAD 47 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด มีให้เลือก 2 แบบคือรุ่นทับทิมแดงเลดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นทับทิมขาวไว้ กล่องดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ ฝาด้านบนเป็นฝาลายเคปล่า กล่องมันจะเป็นแบบมนๆ แต่ก็จะมีตัดส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะนะครับ นี่เป็นรุ่น SHAD 47 มีส่วนเว้าส่วนโค้งดีไซน์สวยงาม กล่องหนามากนะครับ เรามาดูภายในกัน เปิดเข้ามาก็นี่ภายในจะมีถาดรองพร้อมชุดน็อตแล้วก็คู่มือการติดตั้งให้นะครับ สามารถเอาไปยึดกับแหลกท้ายได้เลย นี่วัสดุภายในงานพลาสติกหนา จะมีขอบยางนี่นะครับ ด้านในขอบยางกันน้ำรอบใบเลย มันจะมาครอบทับกับตัวล่างนี้ นี่ เปิดปิดก็แค่กดด้านล่างนี้นะครับ ตัวนี้หิ้วเข้าที่พักได้ ใส่หมวกได้ถึง2ใบเต็ม อันนี้ผมจะใส่หมวกไว้ให้ดูนะครับ นี่เป็นรุ่นหมวกเรียวไซส์กลมๆหน่อย แต่ถ้าหมวกที่มีสปอยเลอร์ด้านหลังก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ มันจะแน่นไป นี่ SHAD 47 ลิตร ทับทิม ตัวนี้เป็นทับทิมสีขาวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นทับทิมแดงนะครับ เบาะพิงด้านหลังสามารถซื้อติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะพิงด้านหลัง ก็เจาะรูกล่องจากภายใน ยึดอยู่ประมาณนี้นะครับ คนซ้อนก็นั่งพิงสบาย ไม่เจ็บหลัง รับหลังพอดีเลย นี่เบาะพิงเป็นฟองน้ำนิ่มๆ นิ่มมาก นี่ครับ รุ่นแนะนำเลยครับ ราคาเปิดตัวตอนนี้ 4,950 บาท เบาะพิงบวกที่ 700 บาทนะครับผม พร้อมจัดส่งฟรีทั่วไทย ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาติดตั้งที่ร้านก็ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะ หรือเข้ามาเลือกกล่องที่ร้านก็ได้นะครับ ทางร้านเรามีให้เลือกเพียบหลายแบรนด์เลย สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ